มาดูคูโบต้าครับ DC-70G ครับ เกี่ยวข้าวโพดครับ มาดูว่าเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรบ้างครับเนี่ยโอ้ นี่ครับตัวที่เปลี่ยน แกงนี้ครับหนึ่ง นี่ ฮะ เกี่ยวอันนี้อ่ะ อ๋อ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลิน by เขยคอนสารครับพาท่านผู้ชมมาดูรถ คูโบต้าครับเกี่ยว ข้าวโพดครับ ช่วงนี้ครับคอนสารฝนตกบ่อยครับนี่ลงไม่ได้ตั้งนานแล้วครับมาดูฝนตกครับหลังจากโดนพายุครับ นี่ครับถั่วเหลืองครับ ที่เกี่ยวไปรอบหนึ่งครับ เมล็ดที่หล่นมาครับก็งอกออกมา เป็นปุ๋ยชั้นดีครับในรอบ การทำนาต่อไปเนี่ยครับ โอ้โห มาดูข้าวโพดครับ นี่ครับเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ มาดูทุ่งนาของสนธยาพาเพลินครับ ปีนี้ว่าจะทำนาครับนี่เอาก้อนเห็ดมาลงแล้วครับ อันนี้ของแม่อยู่ครับลงไป2รถครับ พอไถมาเรียบร้อยครับยังเห็นถุงพลาสติกอยู่เนาะ แต่ถุงพลาสติกนี้ของ SCG ครับเป็นถุงพลาสติกที่กรอบโดนแดดแล้วมันก็จะกรอบ ย่อยสลายครับ นี่ครับข้าวโพดของแม่เย็นครับ รอมาเกี่ยวนี่ครับ อันนี้ แก่เต็มที่แล้วครับ บางฝักก็หักลงแล้ว นี่ครับ สงสัย ผู้ใหญ่ไถแล้วลองดูครับว่าไถได้หรือเปล่า แต่ก็ดินยังเหนียวอยู่ มาดูก้อนเห็ดครับที่เอามาทิ้งครับ ว่ามีเห็ดออกไหม นี่ครับ ทิ้งได้ ทุ่งนาหนึ่ง นี่ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีครับ อยู่นี้ปุ๋ยดีครับมีทั้งปุ๋ยเห็ดแล้วก็ปุ๋ยจากถั่วเหลืองครับ ถั่วขึ้นเต็มเลยครับ เหมือนหวานใหม่เลย ดูมันจะมีเห็ดออกเปล่า นั่นครับคูต้าเกี่ยวถั่วโอ้ยเกี่ยวข้าวโพดครับ ยังเกี่ยวของแม่เพนยังไม่เสร็จครับของแม่เย็นอยู่นี่ครับ นี่แก่เต็มที่แล้ว ข้าวโพดทำแล้วได้หลายครับ ได้เยอะ อันนี้เกือบจะเต็มรถ6 ล้อหนึ่งแล้วครับ6 ล้อดำ แถวคอนสารครับสามารถปลูกได้หลายอย่างครับหลังจากฤดูทำนาครับทำถั่วเหลืองก็ได้ครับ ทำข้าวโพดก็ได้ครับ ข้าวโพดเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หรือข้าวโพดที่กินได้ก็ทำได้ครับ มาดูผู้ชมครับเยอะแยะครับวันนี้ มาชมรถ เกี่ยว ข้าวโพดครับ เต็มเลย ดูพี่คมครับ นี่ครับ เต็มกระบะแล้วครับ ยังเหลือในรถอีกครับเนี่ย โอ้ยิ่งลื่นตรงนั้นอ่ะ <laughs> ทุกข้าวโพดครับ ลื่นแต๊ด รถเกี่ยวครับเกี่ยวข้าวโพดมาลากครับ ไอโซ่ครับ
ต้นไปเก็บให้ใคร
ยายแต้ว อ๋อ มีอย่างเดียวครับ เลยลากไปเลย
ยอดไลค์เยอะไหมครับเนี่ย
ยังเลยยังไม่ดัง ครับ ฝากกดติดตามด้วย
ครับ
สนธยาพาเพลินไปเขยคอนสาร
วันนี้ก็มาดูทีมงานรถคูโบต้าเกี่ยวข้าวโพดครับ ต้องขอขอบคุณทีมงานส.โชคพาทรัพย์ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ